สวัสดีนะครับ ผมก็รู้ทุกคนเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองนะครับ รัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องเหล่านี้นะครับ วันนี้ก็ทราบว่าสภาก็จะเป็นการหารือเรื่องการเปิดสภาวิสามัญซึ่งรัฐบาลมีความคิดนี้อยู่แล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับว่าเพื่อให้เกิดการทำความเข้าใจกันในสภา เพราะรัฐบาลก็จำเป็นต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ เพราะคงคงไม่ได้ทำตามแรงกดดันของใครนะรัฐบาลก็มีแนวคิดอย่างนี้อยู่แล้ว เพื่อจะได้เอาข้อเท็จจริงมาพูดกันในสภา เพราะเป็นกลไกของรัฐสภานะครับ ซึ่งอันนี้มันมีสองกลไกด้วยกัน กลไกแรกก็คือเป็นเรื่องของประธานสภาใช่ไหม ในเรื่องของการเปิดสภา แต่ในส่วนของรัฐบาลมันก็ก็ก็อีกส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ยืนยันวันนี้นะครับ ว่าก็ให้การสนับสนุนให้มีการเปิดรัฐรัฐสภาในการพิจารณาร่วมกันนะครับ เพื่อเอาข้อเท็จจริงมาพูดจากันนะครับ ดีกว่าจะให้ฟังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เพียงฝ่ายเดียว ทั้งนี้เพื่อจะลดความขัดแย้งลงไปให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะยิ่งวันนี้ปัญหาประเทศไทยประเทศไทยก็มีอยู่หลายประการด้วยกันหลายอย่างด้วยกันรัฐบาลจำเป็นต้องมีบทบาทนำในเรื่องเหล่านี้นะครับ แล้วก็ยินดีที่ใช้กลไกของรัฐสภาผมยืนยันตรงนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการหารือ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับ ในเรื่องนี้เพื่อเตรียมการเหล่านี้ให้พร้อมนะครับ ขอบคุณนะ